สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรื่อง ประวัติของศาสนากันนะครับ
ของศาสนาก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่ บทเรียนนะครับไปเรียนรู้กัน ครูจะให้นักเรียนลองโยงเส้นจับคู่นะครับ ศาสนากับภาพกันครับ โยงในใจหรือจะเขียนในสมุดก็ได้ประมาณ10วินาทีนะครับ ภาพที่1จะเกี่ยวกับศาสนาอะไรเอ่ยนะครับลองดู ระหว่างซ้ายมือกับขวามือ ภาพที่2จะเกี่ยวกับศาสนาอะไรครับลองคิดดูว่าเคยเห็น มาจากที่ไหนเคยเรียนอะไรบ้างภาพที่3เป็นศาสนาอะไรเอ่ย และภาพที่4นะครับภาพที่4เนี่ย เป็นศาสนาอะไรนะครับเอามาดูกันครับตอนนี้ครูคิดว่านักเรียน ทุกคนนะครับคงจะ จับคู่ในใจ หรือว่าเขียนลงในสมุดเสร็จเรียบร้อยครับมาดูกันในภาพที่1มีพระนะครับพระพุทธรูปพระสงฆ์มีวัด คือศาสนา พุทธนั่นเองนะครับ ภาพที่2มีพระเยซู คือศาสนาคริสต์ครับ ภาพที่3มีมัสยิดคือศาสนา อิสลามครับนักเรียนที่ตอบถูกเก่งมากครับ ภาพที่4มี เทพเจ้าทั้ง3องค์มีเทพ3องค์ได้แก่ศาสนา ฮินดูนั่นเอง นักเรียนคนไหนตอบถูก ทุกข้อบ้างครับ นะครับนักเรียนคนที่ตอบถูกทุกข้อเนี่ยเก่งมาก ต่อมานะครับเราจะมาดูประวัติของศาสนาต่างๆซึ่งศาสนานะครับ จะมี ศาสดาของแต่ละศาสนาอยู่ แต่ละศาสนานะครับก็จะมีประวัติของศาสดาที่แตกต่างกันไป เรามาเริ่มจากศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ ศาสดาคือใครเอ่ย คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ประวัติก็คือนะครับ พระนามเดิมของ นะครับพระพุทธเจ้าก็คือ สิทธัตถะนะแปลว่าผู้มีความสำเร็จสมประสงค์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนตั้งใจจะทำพระองค์เป็นพระโอรสของ พระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงกบิลพัส นะครับเมื่อ ตอนเด็กนะครับพระองค์ก็ เป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศนะครับชาญฉลาดสามารถศึกษาเล่าเรียนได้ว่องไว มีความสามารถในศิลปะหลายๆอย่าง การต่อสู้ต่างๆนะครับ เมื่อ เจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้16พรรษาหรือ16ปี พระองค์ก็อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือนางพิมพานะครับ มีพระโอรส1องค์นะครับ ชื่อว่าพระราหุล ก่อนที่ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะ เสด็จออกบวชหรือออกผนวชเนี่ย พระองค์ก็ได้นั่งรถม้าเที่ยวชมไปใน ชุมชนไปในบ้านเมืองของพระองค์ก็ไปเห็นเทวทูตทั้งสี่นะครับซึ่งไปกับนายชนะ นั่นก็คือไปเห็นคน แก่ คนเจ็บ คนตายนะครับและก็สมณะนั่นก็คือนักบวชนั่นเอง พระองค์ก็เกิดความเลื่อมใส นะครับเมื่อเห็นนักบวช เมื่อ พระองค์มีพระชนมายุได้29พรรษาหรือ29ปีนะครับพระองค์ก็ออกบวช แล้วก็แสวงหาหนทางหลุดพ้นทุกข์นะครับ กับสำนักฤาษีต่างๆจนสำเร็จเล่าเรียนวิชาต่างๆได้สำเร็จทุกอย่าง แต่ก็ยัง ไม่ พบทางที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทำสิ่งต่างๆมากมายอย่างเช่น การ สร้างความทุกข์ให้แก่ร่างกายจิตใจนะครับก็คือการบำเพ็ญทุกขกิริยาด้วยวิธีต่างๆก็ยังไม่พ้นทุกข์ นะครับพระองค์ก็หันมานั่งสมาธิ นะครับจน เมื่อพระองค์ได้อายุ35พรรษาหรือ35ปี ก็ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ได้เสด็จออก ไปสั่งสอนแนะนำประชาชนยังแคว้นต่างๆครับซึ่ง ในเนื้อหาที่มีรายละเอียดเราก็จะได้เจาะลึกในเนื้อหา ต่อไป ครับพระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเผยแผ่ศาสนาเผยแผ่คำสอน เป็นเวลา45ปีนะครับ แล้วก็ทำให้มีนักบวช มีผู้หันมานับถือศาสนาพุทธนะครับเข้ามาบรรพชาอุปสมบทเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นนะครับ พระองค์ก็ได้ ปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุ 80 พรรษาหรือ 80 ปีนั่นเอง นี่เป็นประวัติ ของศาสดาของศาสนาพุทธ ต่อไปนะครับ ศาสนา คริสต์นะครับ ศาสนาคริสต์นักเรียนว่าใครคือศาสดาเอ่ย ดูจากภาพนะครับถูกตรึงบนไม้กางเขน นะโดนตรึงไว้ คือใครเอ่ย พระเยซูนั่นเองนะครับศาสนาคริสต์ศาสดาก็คือพระเยซู ซึ่ง พระเยซูเนี่ยนะครับ เป็นชาวยิว ประสูติที่หมู่บ้านหรือเมืองเบธเลเฮมนะครับประเทศอิสราเอล พระเยซูเนี่ยนะครับมีบิดาชื่อโจเซฟ นะเป็นช่างไม้
ทีมเขาจะเอา
นะครับและมารดานะครับ
เขา บอกมีกำหนดการนำเสนอ
ชื่อว่า
จะ
มาเรีย
มาเลย มันมา
เขาเชื่อกันว่า
เอาไปเอาออกอะไรนะ
นางมาเรียเนี่ยตั้งครรภ์โดยอานุภาพของพระเจ้านะครับ
สร้างไร
ซึ่งในวัยเยาว์เนี่ยนะครับพระเยซูเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดมีความสนใจเรื่องศาสนา
ก็บอกเอา มันขึ้นนะพ่อ
เมื่ออายุได้30 ปีนะครับ พออายุย่างเข้า30 ปีพระ เยซูนะพระองค์ได้รับศีลล้างบาป ตามลัทธิของนักบุญโยฮันนะครับ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จไปบำเพ็ญภาวนาเจริญสมาธิ นมัสการพระเจ้า เมื่อกลับมาพระองค์ได้ออกสั่งสอนประชาชน ให้ทุกคนมีความรักกันนะครับรักเพื่อนพ้องรักพ่อรักแม่ รัก ทุกๆคนนะครับ รักสิ่งต่างๆ รู้จักให้อภัยกันนะครับคำสอนของพระองค์ถือเป็นการประกาศศาสนาคริสต์ เมื่อพระเยซูเนี่ยนะครับได้ประกาศศาสนาได้3 ปี นักบวชชาวยิวเกิดความไม่พอใจ และเห็นว่าการประกาศศาสนา ของพระเยซูเนี่ยอันตรายต่อพวกตนครับของพวกนักบวชชาวยิวเนี่ย นักบวชชาวยิวจึงหาทางกำจัด โดยกล่าวหาว่า พระเยซูเนี่ยพระองค์เป็นกบฏ จนในที่สุดพระองค์ถูกตัดสินประหารชีวิต โดยการตรึงไม้กางเขนจนสิ้นพระชนม์เมื่ออายุ 33 ปีนะครับนักเรียนจะเห็นในภาพนี้เลยว่าพระเยซูถูก
นี่จะเลือก
ตรึงบนไม้กางเขน
คลิป
แต่คำสอนของพระองค์เนี่ยก็ยังได้รับการเผยแผ่จากบรรดาสาวก จนปัจจุบันเนี่ยมีผู้นับถือศาสนาคริสต์กระจายอยู่ทั่วโลกอย่างมากมายนั่นเอง และนี่คือประวัติของศาสนาคริสต์ ต่อไปนักเรียนคิดว่าจะเป็นศาสนาอะไรเอ่ย ศาสนา อิสลามนะครับ ศาสนาอิสลาม ถือกำเนิดนะครับในประเทศ ซาอุดิอาระเบีย นะครับศาสดาของศาสนาอิสลามคือท่านนบีมุฮัมมัดเป็นชาวอาหรับ เกิดที่เมืองเมกกะในประเทศซาอุดิอาระเบีย ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นผู้ที่ ใฝ่ใจใส่ใจในทางศาสนา ท่านชอบหลบไปหาความสงบและบำเพ็ญสมาธิ ในช่วงที่ท่านมุฮัมมัดมีชีวิตอยู่นั้น สภาพสังคมอาหรับยังอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรม ท่านมุฮัมมัดได้พยายามแก้ปัญหาสังคมจนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ท่านหลบไปหาความสงบ ในถ้ำบนภูเขาฮิรอ ได้มีเทวทูตนำโองการของพระเจ้ามาประทานแก่ท่าน ท่านจึงเริ่มประกาศศาสนาและนำคำสอนที่ได้จาก พระเจ้ามาเผยแผ่ ท่านมุฮัมมัดได้เผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา 23 ปี จน ท่านอายุ 63 ปีและสิ้นพระชนม์ไป ปัจจุบันมีผู้นับถือศาสนาอิสลามมากมายโดยเฉพาะในแถบตะวันออกกลางนะครับ นะครับนี่ก็คือ ประวัติของศาสนาอิสลาม ต่อไปนะครับ อีกหนึ่งศาสนาคือศาสนาอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ศาสนาฮินดูนั่นเองนะครับ ศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาที่ เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยจะเรียกว่าศาสนาพราหมณ์ต่อมาได้พัฒนาเป็นการเรียกศาสนาฮินดู และเป็นศาสนาที่มีคนไทยจำนวนหนึ่งนับถืออยู่นั่นเอง ศาสนาพราหมณ์ หรือศาสนาฮินดูเนี่ยนะครับ ถือกำเนิดในประเทศอินเดีย ชาวอินเดียส่วนใหญ่นับถือศาสนานี้ ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดานะครับและ นับถือ พระเจ้าหลายองค์ เทพเจ้าที่สำคัญได้แก่ พระพรหม เป็นผู้สร้างโลกและจักรวาลนี้ขึ้นมา พระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นผู้คุ้มครอง โลกปกปักรักษานะครับปกปักรักษาโลก และพระศิวะหรือพระอิศวร เป็นผู้ทำลายโลกและสร้างโลกขึ้นใหม่ ซึ่งเทพเจ้าทั้ง3องค์นี้จะมีหน้าที่ที่สัมพันธ์กัน ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่เน้นการประกอบพิธีกรรม เพื่อบูชาและสรรเสริญเทพเจ้า ผู้ที่อยู่ในฐานะสูงสุดและเป็นผู้นำทางความเชื่อของศาสนาได้แก่นักบวช พราหมณ์ ซึ่งเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมและเป็นตัวแทนในการติดต่อกับเทพเจ้า วรรณพราหมณ์นะครับจึงถือเป็นวรรณะที่ สูงสุดหรือชนชั้นสูงสุดของชาวอินเดีย ศาสนาพราหมณ์เนี่ยได้เจริญรุ่งเรืองมาเป็นลำดับ จนกระทั่งวิวัฒนาการเป็นศาสนาฮินดู และอย่างรากลึกลงในวัฒนธรรมประเพณีรวมทั้งความเป็นอยู่ของชาวอินเดีย สืบมา ตลอดจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ นะครับ สำหรับการเรียนรู้4ศาสนา นะครับที่ผ่านมานักเรียนพอมีความเข้าใจ บ้างหรือเปล่าครับ ให้นักเรียนทบทวนสิครับว่า ศาสนา4ศาสนาเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย1คือศาสนาอะไรเอ่ย ศาสนาพุทธ 2ศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับ 3ศาสนาอิสลามและ 4ศาสนาฮินดูนะครับ วันนี้นะครับ เราก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับบทเรียนในวันนี้ นะครับขอขอบคุณนะครับภาพและข้อมูลจาก สื่อออนไลน์นะครับ เว็บต่างๆนะครับที่ครูขึ้นมาบนสไลด์นะครับและใต้ภาพใต้สไลด์ต่างๆและขอบคุณทุกท่านนักเรียนทุกคนที่เข้ามา รับชมวิดีโอนี้ครับสำหรับ ครูต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในเรื่องหน้าครับ สวัสดีครับ
ว่าไงครับเอามา